ต้มแซ่บพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงเป็นใยลูกอยู่อิตาลีกับปานนั้น ว่าเขาซื้อของก็บ่ได้ ซื้อของกินก็บ่ได้พี่น้อง ลูกห่าน จักอิหยัง เดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้าพี่น้องเอ้ย ลูกโทรมาว่า ไปซื้อของในคาฟูในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก็ของบ่มีขายพี่น้อง เขาสิปิดหมดแล้ว จักสิอยู่กินกันจั่งใดแป้ง พวก <coughs> กับข้าว ขนมนมเนยก็บ่มี สิอยู่กินกันจั่งใดน้อน้อ ของก็บ่มีจักเขา ของหมดสต็อกว่าซั้น บ่มี สิสั่งเขามาก็จักสิได้กินรึบ่ อยู่บ้านไผบ้านมันพี่น้องไปหากันบ่ได้ ย้านติดเชื้อติดหยังจั่งซั้นน่ะพี่น้อง มากินต้มแซ่บนำยายทองพี่น้องมาเด้อ อืมกินต้มแซ่บ ฮ้อน ตื่นเช้ามาก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง กินต้มแซ่บ ฆ่าเชื้อโรคก่อน มีเทิงส้มเทิงเผ็ด บ้าน <coughs> บ้านเราก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด คิดนำลูกก็ปานนั้นพี่น้องเอ้ย ลูกยายทองอยู่พู้นหลานอีกสามคนพี่น้อง ออกไปไสก็บ่ได้ อยู่เรือนไผเรือนมัน ไปซื้อของก็สิมากักตุนไว้มันก็หมด เขาบอกว่าวันที่สามเมษาพู้นจั่งสิได้เปิดงานจั่งสิได้ออกจากบ้านได้ บ้านเราก็ยังมีข้าวกินมีอันนั้นกินเนาะพี่น้อง บ้านเขานั่นมีแต่ซื้อกิน ประเทศเขานั่นมีแต่ซื้อกิน ยายทองไปอยู่ยายทองก็ซื้อกิน ซื้อของกิน คันของเขาบ่ส่งมาก็อดตายพี่น้อง บ้านเรานี่แสนสุขสำบาย ข้าวก็มีกิน กับก็มีกิน บ่ต้องซื้อต้องหา จั่งประเทศเขานั่นเขาซื้อกินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย คันเกิดจั่งซี้นั่นบ่อดตาย บ่มีของส่งเข้าไปก็บ่อดตาย พากันนอนตายติ อยู่ไสก็สู้บ้านเราบ่ได้ดอกพี่น้อง ยายทองไปเบิ่งแล้ว ไปเบิ่งแล้วอาทิตย์หนึ่งนี่ ต้องไปซื้อของอยู่ตลาดของเป็นแป้งเป็นขนมนมเนย สปาเกตตีเอามาไว้กินเป็นอาทิตย์ หมดแล้วก็ไปซื้อใหม่ ข้าวก็แพง ตกยุคข้าวยากหมากแพงพี่น้อง อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วล่ะ อยู่บ้านเฮามันก็ยังพอมีกินมีอยากเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดลูก คิดฮอดหลานพี่น้อง หลานอยู่ ก็ยังน้อยๆอยู่โรงเรียนก็ปิดปิดหมดพี่น้องอิตาลีน่ะ ที่เป็นศูนย์ชุมชนหลายๆนั่นเพิ่นปิด เพิ่นสิบ่ให้อยู่ในฝูงชนชนหลายๆ กับข้าวก็หมด ไปซื้อของก็หมดสต็อกสิกินหยังล่ะพี่น้อง ลูกหลานก็มีแต่คน น้อยๆยังเรียนหนังสืออยู่ปหนึ่งปมหนึ่ง บ้านเฮายังมีข้าวกิน บ้านเขานั่นซื้อกิน คันของบ่มีในสต็อกในหม้องขายก็คือบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย นอนคิดฮอดลูกฮอดหลานอยู่อิตาลีพี่น้อง จักสิอยู่กินกันจั่งใด มีแต่ของซื้อ คันมาเปรียบเทียบใส่บ้านเรา ก็ไปคนละอย่างเลยพี่น้องบ้านเรายังมีข้าวกินในเล้าในอั่นไร่ในนา ปูปลานาน้ำก็ยังพอหากินได้ แต่ว่าประเทศเขาติคันเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นก็บ่ได้กิน คันมาเจอปัญหาแบบนี้ โรคภัยไข้เจ็บ แบบนี้มีเชื้อโรคอิหยังจั่งซี้ สิไปหากินหม้องใดล่ะพี่น้อง แล้วก็ของในสิไปซื้อนั่นมันก็บ่มีในสต็อกเพิ่น หมด ลูกสาวว่า ไปหาซื้อก็บ่มี สิสั่งเขามาก็เฮ็ดจั่งใดสิสิมาทันคนกินคนอยาก เพิ่นก็ว่าเพิ่นปิดเพิ่นหยังล่ะเพิ่นก็สั่งมาบ่ทันว่าซั้นของมันมาช้า ไปหาซื้อของมากินก็บ่ยังแย่งกันพี่น้อง ลูกลูกสาวเพิ่นโทรมาเมื่อวานเพิ่นว่าแย่งกันแย่งกันจนได้ตีกันว่าซั้น ให้กันไปซื้อของมากักตุนไว้ มันบ่มีของพี่น้องมันบ่มีของสิสิสิซื้อมากักตุนของเขาบ่ส่งเข้าไป เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องลูกเต้าลูกหลานอยู่ทางพู้นคือมาลำบากแท้ หลานน้อยน้อยติเฮ็ดจั่งใด ว่าวันที่สามพู้นจั่งสิวันสามเมษาพู้นพี่น้องจั่งเขาก็จั่งสิเปิด จั่งสิให้ออกจากบ้านว่าซั้น ให้อยู่แต่ในบ้านห้ามไปหาผู้ใด เพื่อมันเป็นไปตลอดเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยยายทองก็กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับแล้วล่ะ ไปละพี่น้อง รักษาสุขภาพเด้อผู้ใดอยู่ต่างประเทศลูกหลานอยู่พู้น อยู่ทางไกลทางไกลก็รักษาสุขภาพพอไปจั่งไปพอหาหมู่ก็จั่งค่อยไปหาช่วงระยะนี้มันร้ายมันแรงแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้องประเทศอิตาลีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยอดคนน่ะ ยอดคนตายคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า บ่อยากเว้าสาธยายหยังคิดนำลูกหลายพี่น้อง ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้า